เป็นชั้นห้องพัก ลูกเรือนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ พา มาดูบรรยากาศนะครับ ค่ำๆเย็นๆที่ท่าเทียบเรือแหลมฉบังนะฮะ เดี๋ยววันนี้เรือลำนี้ เมิร์กนะครับ เมิร์ก ซาลิน่าไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าครับ ถ้าอ่านผิดก็ขอประทานอภัยด้วยนะฮะ เรือลำนี้จบไปแล้วนะครับ นี่ เข้าเทียบท่าที่B1 นะฮะ ท่าเทียบเรือ B1 ครับ เตรียมที่จะ ปล่อยเรือแล้วครับ นี่เดี๋ยวมีนายท่าแล้วก็ ผู้การขึ้นเรือไปแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ วิธีเอาเรือใหญ่ ๆ นะครับ เรือบรรทุกสินค้าใหญ่ ออกจากท่านะฮะ อันนี้ลำใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้ เชือกเรือในท่าปลด สมอบกเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็เรือกำลังเก็บเชือกท้ายเรือนะครับ กำลังเก็บเชือกท้ายเรือแล้วก็เรือทรัค คอยดันอยู่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรือออกปุ๊บจะใช้เรือทรัค 3ลำนะครับ ดึง เรือ ใหญ่ขนาดนี้ถอยออกไปนะฮะ พาชมบรรยากาศที่ท่าเรือนะครับ ตอนนี้ ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ก็จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงนะครับ เมื่อเช้าฝนตกนะฮะไม่รู้ว่าที่อื่นของเพื่อนๆฝนตกหรือเปล่าครับ แต่ที่นี่ตกเมื่อเช้าแล้วนะครับ ครับสำหรับเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ แบบนี้นะครับคลาสใหญ่แบบนี้ก็ บางทีก็ เลือดทำตู้ทำอะไรเสร็จแล้วก็ต้องรอน้ำรออะไรครับ บางทีเพราะว่า บรรทุกเอาไปเยอะนะครับ รับน้ำหนักเยอะแล้วบางทีระดับน้ำลงเรือก็ไม่สามารถที่จะออกได้นะครับ ก็ต้องบางทีรอเวลา 2-3 ชั่วโมงครับรอระดับน้ำขึ้นมาก่อนแล้วก็ถึงจะนำเรือออกจากร่องน้ำได้นะครับผม ไม่งั้นก็เรือจะนั่งพื้นนะครับ นั่งโคลนอยู่ข้างล่างเลยครับ ตอนนี้ก็เริ่มค่อยๆดึงหัวท้ายออกพร้อมๆกันแล้วนะครับ ที่ เรือลำใหญ่นะครับ แล้วก็หัวเรือก็จะมี bow thruster นะครับ ช่วยตีน้ำออกนะฮะ เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ที่ท่าเรือแหลมฉบังนะครับ การนำเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ ออกจากท่านะฮะ
2 4 2 4
ค่อยๆดึงออกเลยนะครับ ตรงนี้
2 3 2 3 2 3
บรรยากาศท้ายเรือนะครับ มีเรือทรัคนะครับ คอยดึงอยู่นะครับ
2 3 2 3 2 3
ตรงกลางตรงนี้เป็นชั้นห้องพัก ลูกเรือนะครับ ห้องทำงานห้อง planner plan งานต่างๆนะครับ ห้องกัปตันนะครับ ครับสำหรับวันนี้ นี่จบไปแล้วครับสำหรับเรือ ลำนี้นะครับ เอาภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ การนำเรือถอยออกจาก ร่องน้ำนะครับ ที่ท่าเทียบเรือแล้วก็ไปสู่ปากอ่าวตรงโน้นนะครับ อาจจะใช้เวลาอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่าเรือ บรรทุกตู้สินค้าขนาดใหญ่แล้วก็ลำใหญ่มากๆเลยนะฮะ เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับยังไงชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ